สวัสดีค่ะพ้อกับครัวบุญมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้เด้อจ้าเฮาสิมาเฮ็ดเมนู ผัดไข่เค็มหมูสับจ้า สืบเนื่องมาจากเฮาซื้อไข่เค็มมาเฮ็ดเมนูเที่ยวก่อนล่ะจ้าเฮ็ดเมนูทอดมันไข่เค็มนั่นเนาะจ้า มันทอดมันหรือหยังจำบ่ได้แล้วนะทอดมันไข่เค็มอะจ้า นั่นล่ะจ้ามันเหลือจ้าบาดนี้เฮาก็ต้องมาแดบเฮ็ดเมนู ให้ไข่เค็มเฮาเบิด นั่นก็คือเมนู ไข่เค็มผัดหมูสับจ้าเดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลยจ้าเครื่องปรุงของเราก็สิมี ไข่เค็มจ้าเราไปผ่าครึ่ง หอมหัวใหญ่กระเทียมสับ หอมซอยแล้วก็หมูสับจ้าเดี๋ยวไปเฮ็ดกันลงมือเฮ็ดกันเลยจ้า ก่อนอื่นนะจ้า เอาตั้งไฟแล้ว เอากระน้ำมันใส่ นี่ เอาสิเอาไข่แดงลงไปร่วนก่อนเลยจ้ะลงไป เฮ็ดให้มันสุกอีก มันสุกอยู่แล้วล่ะจ้าแต่เฮาสิให้มันสุกอีกจักหน้อยนึง เดี๋ยวเฮาก็สิตักขึ้น เฮ็ดไฟบ่ต้องแห้งเลยจ้า เดี๋ยวเฮาสิตักขึ้นนะจ้า ก็สิเอาไข่แดงเฮาขึ้นมาพักไว้ เดี๋ยวเฮาสิตักไข่แดงขึ้น เดี๋ยวตักไข่แดงขึ้นมาพักไว้ ใส่กระเทียมลงไปด้วยจ้า ผัดกระเทียมให้หอมๆ กระเทียมมันเจอกับน้ำไข่เค็มมันจะเป็นจั่งซี้จ้า เราบ่ต้องเปลี่ยนน้ำมันนะจ้าน้ำมันที่เราเจียวไข่เค็ม เจียวกระเทียมต่อ เสร็จแล้วจ้าเราสิใส่หมูสับลงไป ผัดให้หมูสุกแล้วจ้า แม่ครัวสิผัดแต่หมูสับอะจ้าแต่มันเหลือกุ้งเมื่อวานนี่เหลือจากกินชาบูห้าโตก็เลยเสียมาใส่น้ำใส่กุ้งเข้าไปน้ำจ้า ผัดเป็นกุ้งกับหมูสุกอะจ้า หมูก็เริ่มสุกแล้วล่ะเดี๋ยวกุ้งก็สุกจ้า พอกุ้งกับหมูเริ่มสุกแล้ว เอาก็สิใส่ต้นหอมลงไปจ้า ผัดให้ต้นหอมสุก แล้วเราจ้าเอากับไข่แดงลงไปผัดเลยเด้อจ้า จ้าเราเข้ามาปรุงรสกันได้เลยจ้า ซีอิ๊วขาว ประมาณ1ช้อนจ้า1ช้อน น้ำตาลแล้วแต่เฮาจ้า ปรุงรสทั่วไปเลยจ้า น้ำมันหอย จ้าประมาณครึ่งช้อน เราสิบ่ใส่ผงปรุงรสหรอกจ้าเพราะว่าไข่เค็มมันสิเค็มเค็มมันอยู่แล้วน่ะ จ้าเราก็ผัดให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาซิมเลยจ้า สิแซ่บขนาดไหน หมูสับผัดไข่เค็มเลยนะ ดีไข่เค็มมันแตกจักหน่อยนะจ๊ะมันสิได้เค็มๆมันๆนะ แต่ตอนเฮากินเฮาก็ตักไข่เค็มไปนำอยู่แล้วจ้ะ เดี๋ยวสิมาซิมเบิ่งเด้อจ้า รสมันเป็นจั่งใด แซ่บอยู่จ้ะเค็มๆมันๆ เดี๋ยวเราสิโรยต้นหอมลงไปอีกเทื่อนึงจ้า แล้วแล้ว เป็นอันแล้วแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลย หมูสับผัดไข่เค็มของเราแล้วแล้วเด้อจ้า แล้วแล้วจ้า หมูสับผัดไข่เค็มของเรานะจ้า เมนูเก็บของในครัวมาเฮ็ดอีกแล้วจ้า กุ้งก็เหลือห้าโต ไข่เค็มก็เหลือแต่เฮ็ดทอดมันไข่เค็มหมดแล้วจ้า เฮาก็แช่ฟรีซไว้เนาะ เฮาก็เก็บมาเฮ็ดมื้อหลัง ก็ซื้อหมูสับมาเพิ่มซี้ล่ะจ้า มื้อนี้ครัวบุญมาขอลาไปก่อนนะจ้า รสชาติแม่ครัวซิมแล้วแล้วจ้า เค็มๆมันๆ แซ่บอยู่จ้า ย่ากินได้จ้า บ่เผ็ดจ้า เมนูนี้ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแม่ครัวบุญมาแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า